นี่คือภาพจำลองแบบก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ เส้นชุมทางถนนจิระขอนแก่น ช่วงผ่าเข้าตัวเมืองนครราชสีมา เป็นแบบวิ่งภาคพื้นดิน จะสร้างกำแพงสูง สอง เมตร ปิดกั้นทั้งสองฝั่งตลอดช่วงทางที่ผ่านเข้ามา โดยไม่มีจุดตัดผ่านทางรถไฟ แม้การสร้างทางรถไฟรางคู่ดังกล่าว จะนำความเจริญเข้ามาสู่นครราชสีมา แต่ผู้คนในท้องที่ก็เกรงว่าอาจทำให้เกิดการแบ่งแยกเมืองออกเป็นสองฝั่ง คือเมืองฝั่งเหนือกับเมืองฝั่งใต้ ทำให้การสัญจรผ่านไปมายากลำบาก
มันก็กระทบแหละครับเพราะว่ามันมันมีสองฝั่งกับมาหาสู่กันลำบากครับก็อยากให้ทำแบบมันขอนแก่นนะครับทำ ทำเป็นสะพานสูงนะครับ ให้รถไฟวิ่งผ่านคนเดินผ่านไปมาผ่านมาได้นะครับปัจจุบันก็เดินทางตามถนนไปมาหาสู่กับฝั่งได้อย่างเงี้ยครับมันก็ลำบากเลยครับอ้อมไปอ้อมมาเลย ถ้ามีกำแพงก็ลำบากเลยครับ
แน่นอนว่า
ขณะที่ชัชวาลวงจรประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า
ในการที่จะ ทำรถไฟรางคู่มาครั้งนี้เนี่ย จุดจอดก็ดีหรือแม้
เรื่องการออกแบบนี้หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป เพิ่งจะมาทราบภายหลังว่าทางรถไฟจะวิ่งผ่าเมืองมาโดยไม่มีจุดตัด ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจขึ้นตามมาอีกมาก และการเดินทางจะอ้อมไปไกลกว่าเดิม ต้องสร้างสะพานข้าม หรืออุโมงค์ลอดทางรถไฟในอนาคต ซึ่งคาดว่าจะสิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาล
เราเพิ่งมาทราบเองว่าตอนนี้การรถไฟคือให้วิ่งทางพื้นดิน ซึ่งเรามองดูแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในโคราชอย่างอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะตลอดเส้นทางที่ผ่านเข้าเมืองเนี่ยเราจะต้องทำกำแพงสูงสองเมตรทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งเป็นการกั้น ระหว่างการที่จะเดินทางไปมาสู่กันอย่างอย่างอย่างมากนะครับซึ่งในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเรายังสามารถเดินไปเดินมาคนที่อยู่ในฝั่งที่ติดกันก็ยังเดินไปเดินมาหากันได้แล้วในเรื่องของการเดินทางของรถยนต์ก็เป็นการ รอสัญญาณแค่นั้นเองแต่จากนี้ไปถ้าเกิดเป็นไปตามอย่างที่ว่านี่เราจะต้องใช้เป็นสะพานเกือกม้าแทนนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้มันมีส่วนสำคัญในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการพบไปมาหาสู่กันซึ่งยากขึ้นนะครับเราก็ในเรื่องของการใช้พลังงานที่จะต้องสิ้นเปลืองไปนะครับตรงนี้ก็มีผลมีผลมากนะครับในเรื่องของ ความความแบ่งเมืองของเรา
ด้วยเหตุนี้ทำให้หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องขอให้ทบทวนแบบการก่อสร้างทางรถไฟใหม่โดยเสนอเป็นทางรถไฟยกระดับขณะนี้ที่สถานีรถไฟจิระ ถูกรื้ออาคารบางส่วนเพื่อเตรียมที่จะก่อสร้างสถานีขึ้นใหม่รองรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายชุมทางถนนจิระขอนแก่นแล้วเป็นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร มีช่วงผ่าเข้าไปในตัวเมืองนครราชสีมาระยะทางกว่าเจ็ดกิโลเมตรและได้ออกแบบให้มีทางเกือกม้าและถนนยกระดับข้ามทั้งหมดเจ็ดจุด เครือมาพรมสา ข่าวจริง Springnews รายงาน